ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมกับวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับผม วันนี้ผมก็พาทุกท่านมายังป่าภูเขา มาตามล่า หานกมงคลนะครับผม ก็สภาพหมายอย่างที่เห็นครับ ที่เห็นโดยรอบๆนะครับผม ก็ให้ดู รอบๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็นี่ก็เป็นไฟป่านะครับ ไฟป่ามานี่ภูเขาลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้นะครับ ไก่ป่าเยอะมากนะครับ <laughs> ตอนนี้มาถึงหมายยังไม่ได้ยินเสียง นกขันเลยนะครับผม ไม่รู้จะมาถูกหมายหรือเปล่านะครับผมสำหรับ วันนี้ก็เอาเป็น เจ้า จักรทิพย์นะครับผม มายังป่าภูเขา ก็มีตัวหนึ่งได้ยินเสียงอยู่ตรงนู้นนะครับผมด้านไกลๆนู้น แถวนี้โดนไฟป่าไปนกน่าจะไม่ค่อยอยู่นะครับ นกน่าจะเข้าไปในที่ลุ่มที่มีน้ำนะฮะ ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนว่าจะมีเสียงนกขันหรือเปล่านะครับผมสำหรับนกป่า อากาศเย็นนะครับผมทุกคน ตรงนี้เป็น ร่องหุบเขานะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นร่องหุบเขาร่อง เขาไปยาวเลยนะครับผม ยาวไปนู่นเลยนะครับ อากาศเย็นนะครับทุกคน นี่ก็มีไก่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมทุกคนก็รอติดตามดูว่า เจ้าจักรทิพย์นะครับผมจะเก็บเฉลยป่าภูเขาได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ จะเป็นตัวไหนก็รอติดตามชมนะครับผมทุกคน มาก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงนกขันอยู่นะครับผมแต่ว่าขันอยู่ด้านนู้นนะครับผม ไกลมากๆนะครับนกแถวนี้ไม่ได้ยินเสียงขันเลยนะครับผม เพราะว่าด้านหลังผมเป็นป่าภูเขานะครับ ส่วน ต้นที่จะขึ้นนะครับผมทุกคน ก็คงเป็นต้นนั้นนะครับ ต้นไม่ใช่ต้นนี้นะครับเป็นต้นแห้งต้นนั้นนะครับ แต่นกอ่ะขันอยู่นู้นครับผมอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านล่างด้านนู้นนะครับ แต่ผมคงจะใส่ต้นนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสวนทุเรียนเขานะครับผมแต่กี้เจ้าของสวนก็ ขับรถมานะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้พูดคุยกัน นะครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน <laughs> เนี่ยผมจะใส่ต้นแห้งต้นนี้นะครับผม ส่วนใบไม้ที่แซมก็เป็นใบแก้วนะครับ เอาเป็นเจ้าจากทิพย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับทุกคน อากาศอยู่นี่ก็ เย็นนะครับทุกคนขนาดว่าเป็นหน้าร้อนแต่ว่าช่วงเช้านี่มันเย็นมันเย็นจากหุบเขานะครับผมทุกคน จะมาลองดูว่าจะ ได้เรื่องหรือเปล่านะครับผม นกขันอยู่ด้านล่างนู้นนะฮะ แดดมาแล้วครับผมทุกคน ตรงนี้โดนแดด นกเราก็น่าจะพอได้เรื่องอยู่นะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับทุกคน ต้นนี้เลย นกมันขันอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ แถวนี้ไม่มีเลยนะฮะ แถวนี้เป็นป่า ทึบนะครับ ก็โอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็ ใส่เจ้าจักรทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กิ่งมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ต้องอาศัยว่า นกป่า ห้าวหรือคึกนะครับผมแล้วก็นกต่อเราก็ต้องทำดีหน่อยนะครับผมถึงจะ ได้ตัวมา ก็รอดูแต่ว่านกมันขันอยู่ด้านนู้นนะครับผมด้านล่างนู้นนะครับผมนกป่าแถวนี้ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงครับทุกคน นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม น่าจะพอได้อยู่นะครับ มันทึบๆหน่อยนะครับผม แต่ว่าก็เป็นต้นที่เหมาะดี ก็รอแต่ว่าเจ้าจักรทิพย์จะขันให้เราหรือเปล่า นะครับผมกับสภาพไม้แบบนี้นะครับ อ่ะ ก็โอเคนะครับทุกคนก็รอติดตามชมนะครับผมว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เจ้าของที่กำลังมาครับผมนู่นครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้าของที่แป๊บหนึ่งครับผม แมวแมวลูกแมว <laughs> สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ผมมาต่อนกเขาใหญ่นะครับผม
ฮะ
มาต่อนกเขาใหญ่ครับผม
อ๋อ
ขออนุญาตต่อ
จริง
แมวลูกแมวไม่เอา
ไม่เคยกัดใคร
อ๋อครับเขาคงตกใจ
ไม่กัดหรอก
โอ้ที่นั่งเลย
ไม่เอานักคู
ครับ มาต่อนกเขาใหญ่ครับผมมาลองดู
ต่อทำอะไร
ฮะ
ต่อทำอะไร
เอาไปเลี้ยงครับผม
เอาไปเลี้ยง
ใช่ครับครับลุงขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อนกสักแป๊บหนึ่งครับผม ไปสิงห์ไปเดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบายสิงห์ <laughs> ก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เจ้าของที่ก็ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราได้มีการขออนุญาตท่านแล้วนะครับผมเจอคนไม่กลัวนะครับถ้าท่านไม่ให้ต่อเราก็ไม่ต่อนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ไม่กลัวหรอกครับผมถ้าเจอคนเนาะ คนเหมือนกันคุยกันรู้เรื่องครับผม <laughs> ให้ต่อก็ให้ต่อไม่ให้ต่อเราก็ย้ายที่นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอลุ้นกันตะกี้โดนหมาเห่าหมาอะไรนกอาจจะตกใจบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับผมก็ต้องรอให้เวลานิดนึงตอนนี้เราก็จะไปหาที่แอบที่หลบที่ซ่อนนะครับผม ก็คงไม่ได้ติดกล้องไว้นะครับให้ดูนะ ก็ต้องรอลุ้นแต่ว่าเจ้าจักรทิพย์นะครับผมจะขันหรือเปล่าแค่นั้นเอง รอเขาปรับตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ มายังที่หลบที่ซ่อนนะครับผม เจ้าจักรทิพย์ก็ขันโยนแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ลุงเจ้าของที่แกให้ต่อจริงอยู่ครับผมแต่แกก็มาทำสวนครับทุกคน <laughs> นะฮะเดี๋ยวก็ ต้องรอดูครับผมทุกคนว่าจะมีมาร่วมหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้นกป่ามาร่วมแล้วนะครับ ขันโยนแป๊บเดียวมาร่วมเลยอะ เดี๋ยวรอลุ้นครับผมรอลุ้นว่าลุงแกจะมาทำสวนอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับผมทุกคนมาโอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้ เราก็ย้ายหมาย ไม่ใช่ย้ายหมาย ตอนนี้มันสายมาแล้วนะครับผมทีนี้ก็ ลุงแกก็ เข้าบ้านแล้วนะครับผม ทีนี้ตอนนั้นผมใส่ไว้ต้นตรงนู้นนะครับผม ทีนี้ผมก็เลยย้ายมานี่นะฮะ เดี๋ยวมาให้พาให้ดูก่อนก็ลืมถ่ายให้ดูตอนขึ้นนะครับผม พอดีกล้องมันอยู่รถ นี่นะครับผมก็ขึ้นตรงนี้นะฮะ หมายสวยมากนะครับผมแต่ว่าก็สายแล้วล่ะนกน่าจะลงไปหากินแล้วล่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผม นี่นะครับใส่ไว้ตรงนี้นะต้นนี้เลย ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับผมกิ่ง แต่ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับทุกคน ก็รอลุ้นกันว่าเจ้า จักรทิพย์จะขันให้หรือเปล่านะครับผม หลังจากเมื่อเช้า ขันมา ขันแล้วขันเข้าร่วมแล้วก็ทีนี้ ไม่ยอมเข้าตีนะครับผมก็เลยเปลี่ยนต้นซะต้นนั้นมัน รู้สึกว่ามันจะทึบ ก็เลยเปลี่ยนต้นมาเป็นต้น กิ่งโล่งๆหน่อยเผื่อนกป่าจะเห็นตัวง่ายๆนะครับผม ถ้าเข้าร่วมก็มีโอกาสนะครับถ้านกมันดุ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะยังไงอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายหมายมาแล้วละครับผมตรงนั้น ก็ยังไม่มีนกมาร่วมนะครับผม ทีนี้เราก็จะย้ายหมายมาไปยังหมายอื่นนะครับทุกคน ให้ดูสภาพหมายครับก็ โอ้โห เป็นเขตป่านะครับทุกคน ตอนนี้ ป่าแห้งหมดเลยนะครับผมกลัวแต่จะเป็นไฟป่านะครับ โอ้ตรงนี้มีสวนสับปะรดยังพอเขียวนิดนึง แต่ว่าป่าด้านนี้จะแห้งหมดเลยนะครับ กลัวแต่ไฟป่านะครับผมมา เดี๋ยวเราก็จะย้ายหมายกันไปยังที่อื่นๆนะครับผม วิวก็สวยมากๆครับ มาก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายหมายมายังอีกที่หนึ่ง เมื่อเช้าเราอยู่เขาลูกนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมทุกคน เห็นไหมฮะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อยู่ร่องนู้นนะฮะ นู่น ขับรถไปนู่นนะครับผม เข้าไปนู่น เมื่อเช้าเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าจักรทิพย์นะครับผมก็ ย้ายมาตอนนี้มันเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 13 บ่ายโมงแล้วนะครับผม ตอนนั้นเราออกมาจากนู่น 11 ตอนนี้น่าจะบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับผมบ่ายโมงครึ่ง 13 นาฬิกาแล้วนะครับผม ก็ดูสภาพหมายครับ ช่วงนี้ พื้นที่ป่ามันแล้งนะครับ พื้นที่ป่ามันแล้ง ป่าไม้ต้นไม้ก็ แห้งเหี่ยวนะครับผมความอุดมสมบูรณ์นกการหาอยู่หากินเวลาเราจะมาต่ออย่างนี้มันไม่ค่อยมี นะครับแล้วก็มาอาจจะมาไม่ถูกจังหวะและเวลาด้วย นะครับก็เลย ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าขันเลยนะครับทุกคน ก็ให้ดูสภาพหมายครับนี่ ดูป่าครับ ฝั่งนี้เป็นป่าภูเขาสูงเลยนะครับ แห้งแล้งครับ แห้งแล้งเลยนะ สับปะรดก็ดูนะฮะขนาดว่ามันทนยังเหลืองเลย แต่ว่าก็น่าจะคืนอยู่แล้วครับผม เงียบกริบครับตอนนี้ ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรเลย เงียบกริบ แล้วก็กลัวไฟป่ามาด้วย อ่ะก็โอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวก็เอา หาที่เอานกขึ้นก่อน ทีนี้ก็ต้องรอยาวๆจนแดดล่มนู่นนะครับผมลมตก แดดอ่อนแล้วก็ลม ก็เบาอย่างเงี้ย ถึงจะจับจุดได้ว่านกป่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยไปแย่ใหม่อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ต้องสุ่มๆเดาๆไปก่อนนะครับผม ว่า จะยังไง เช็คหมายดูก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามชมครับ มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะ ลองสุ่มดูนะครับผม โอ้แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะครับทุกคน แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ผมว่าผมวิเคราะห์แล้วก็คาดเดาว่าอย่างนี้นะครับผม เมื่อป่าแห้งแล้ว นกเขาก็อาจจะลงในที่ลุ่มนะครับผมที่ลุ่มซึ่งจะมีใบไม้เขียวมากกว่านี้ นะครับ เขาอาจจะเป็นสัญชาตญาณเขาที่แบบว่า อาจจะกลัวไฟป่ามันเคยมาทุกปีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเงียบกิ๊บเลย นะฮะ แต่ก็จะลองสุ่มดูครับผมทุกคน นี่แหละครับ ดูดิแห้งแล้ง โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูนะครับทุกคน อาจจะใส่ต้นนี้ไปเลยเนี่ยลองสุ่มดูนะครับผม ต้นนี้แหละ ผมว่าลองเช็ค sound ดูเช็คเสียงดูก่อน ก็โอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นเจ้าจากที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม เสียงเหี่ยวก็มี แล้วก็ร้อนก็ร้อนครับผมทุกคน รอลุ้นรอติดตามครับ มาก็โอเคนะครับผมทุกคน โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ แดดร้อน หนึ่งแดดร้อนแล้วก็เหยี่ยว ลม โอ้ สามปี นะครับ ดูลมครับเดี๋ยวผมให้ดู ลมพัดนะครับ ดูลม โอ้ขนาดต่ำๆนะครับ ขนาดต่ำๆนะฮะ โอ้ เอาขึ้นต้นไม้นี่ลมแรงมากนะครับผม ลมยังไม่พอนะครับทุกคน ยังเหี่ยวอีกนะครับ แดดก็ร้อนอากาศมันเป็นยังไงไม่รู้เลยทั้งร้อนทั้งลม มันร้อนอบอ้าวไหม มันอบอบอ้าวยังไงก็ไม่รู้ขนาดเราอยู่ในร่มนะฮะก็ยังอบอบอ้าว ก็เลยได้เวลากลับอันสมควรนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 2:30 นะครับผมก็คงจะต้องเดินทางกลับยอมแพ้ครับวันนี้ ก็คงแห้วเหมือนเดิมครับผมไม่ใช่เรื่องแปลก กับการแห้วนะครับทุกคน <laughs> ก็ โอเคครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปกันด้วยนะครับผมทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ต้องยอมแพ้จริงๆนะครับ แห้วครับผม เจ้าจากคลิปทำไม่สำเร็จนะครับผมสำหรับ วันนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับผม ขันบ้างไม่ขันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของนกต่อ ที่ยังไม่เก่งนะครับผม แต่ถ้าเก่งแล้ว ก็คงจะ ได้จวดกว่านี้ ก็เพิ่งจะฝึกเองนะครับผมสำหรับเจ้าจากทิพย์ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ